ลายนี้ดิขึ้นมาลายนี้
ไหน
เนี่ยลายเนี้ย
กูว่าไปไม่ได้หรอก ตรงนี้แหละ
นี่แหละครับ ฮาลือโหดของเธอภูเขา ไปลายนู้น
โดนหลอกมา
นี่ครับแกกันย่อน แขนย่อนจริงๆครับตอนนี้
เออว่ะ
นี่ครับแขนย่อนครับเอามาย่อนครับ โหนี่ถ้าปั่นลงนะลุง
ไหน
สวยทางเนี้ย
ปั่นได้เหรอ
เออปั่นลงเนี่ยปู้ดาวลงเนี่ยทางนู้นก็ได้ดาวลงได้
เนี่ยพี่ว่าเป็นไอ้เนี่ยนะ
เออ
เขาปั่นขึ้นกันได้เหรอ
เออปั่นขึ้นได้
เนาะ
เออมันใช้เกียร์เบาหน่อย
แต่มันคอให้ดูดิ
เฮ้ยเกียร์ไม่ได้
เหรอ
เออไอ้มันลูกตะกี้ยังไม่เห็นนะ ปัดปัดปัดเดี๋ยวถ้าเกียร์ดีเดี๋ยวพามาใหม่
นี่นะเคยเห็นยัง
เออ
โตนึกว่ามีน้ำ
มีทางนู้น ไปเรื่อย
เหรอ
เนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยทางนี้ก็คือขึ้นได้เนี่ย ร่องเนี้ย
ที่เชียงใหม่เป็นน้ำเลยอะ เป็นน้ำเขียวๆเลย